วันนี้เรามารีวิวรถกระบะเล็กที่หลายคนรอคอยกันมาก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Ultra Lift รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนามาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การดัดแปลงเป็น Camper Van และการใช้งานในชีวิตประจำวันรถรุ่นนี้ยังคงจุดเด่นเรื่องความทนทาน ประหยัดและคล่องตัวแต่เพิ่มภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Carry Ultra Lift สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์กระบะยกสูงจากโรงงานทำให้รถดูบึกบึนและพร้อมลุยมากขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน ไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่ให้ความสว่างชัดเจน เหมาะกับการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นช่วยให้การขับบนถนนขรุขระหรือเส้นทางชนบททำได้มั่นใจมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์เรียบง่ายแต่แข็งแรงเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักและด้านท้ายกระบะออกแบบให้ใช้งานง่าย สามารถดัดแปลงติดตั้งตู้แคมป์หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Carry Ultra Lift เน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้นสำหรับการขับขี่ระยะไกล แผงคอนโซลจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบมาตรวัดอ่านง่ายพวงมาลัยจับถนัดมือมีช่องเก็บของหอลายจุดสำหรับผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์หรือสายแคมปิ้ง ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายแม้ต้องขับในสภาพอากาศร้อน ภายในโดยรวมอาจไม่ได้หรูหราแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานและพร้อมใช้งานจริงทุกวัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Ultra Lift มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดน้ำมัน แต่ให้แรงบิดที่เหมาะสมสำหรับการบรรทุกและการขับขี่ในเมือง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น ลดอาการโคลงเมื่อบรรทุกของหนัก การยกสูงของตัวรถช่วยเพิ่มมุมมองการขับขี่และความมั่นใจบนถนน ระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลขับง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และผู้ใช้งานเชิงธุรกิจที่ต้องขับรถทั้งวัน จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือความเหมาะสมในการดัดแปลงเป็น Camper Van ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงตัวถังทรงเหลี่ยมทำให้การติดตั้งตู้หรือเตียงนอนทำได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว เดินทางไกลหรือทำธุรกิจรถบ้านขนาดเล็กความประหยัดน้ำมันช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมาก ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Ultra Lift ถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับความสามารถและความอเนกประสงค์ ราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่าย เหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย คนทำธุรกิจขนส่งขนาดเล็กหรือผู้ที่อยากเริ่มต้นทำ Camper Van ในงบประมาณจำกัด ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ไม่สูง อะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการครอบคลุม โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Ultra Lift เป็นรถกระบะเล็กที่ครบเครื่องทั้งความทนทานความประหยัดความคล่องตัว และความสามารถในการดัดแปลงเหมาะสำหรับใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถทำงานรถบรรทุกหรือรถแคมปิ้งสำหรับการเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่า ใช้งานได้จริง และพร้อมลุยทุกสถานการณ์รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ